มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily com และ YouTube daradaily official วันหยุดสบายๆแบบนี้จะพาแฟนๆ ดาราเดลี่ไปทำความรู้จักกับเหล่านักแสดงนำจากซีรีส์วายเรื่องไดโนเสาร์รัก เรื่องราวของไดโน จากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เกิดรักแรกพบกับรัก จนเกิดปฏิบัติการตามจีบ ส่วนหนุ่มๆจะสนุกสนานปั่นป่วนขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยจ้า
สวัสดีครับ พวกเรามาจากทีมไดโนซอรักนะครับ สวัสดีครับผมกะก้องมนตรีนะครับ รับบทเป็นน้องรักนะครับ
สวัสดีครับ ผมเปปเปอร์พงษ์พัฒน์รับบทไดโนครับ
สวัสดีครับผมมอสครับผมรับบทเป็นฉลามครับ
สวัสดีครับ ผมออมสตินครับ รับบทเป็นเสือครับผม
สวัสดีครับต้นน้ำเปี่ยมชนครับผู้กำกับครับผม
สวัสดีครับ สนุกจุกรูครับผู้กำกับเช่นกันจ้า เย้เย้
ก็จริงๆ ซีรีส์ไดโนเสาร์รักเนี่ยก็คือเป็นอุบัติเหตุรักของพี่ไดโนเนาะที่วิ่งไปชนน้องรัก และทีเนี้ยก็บอกชอบเลยที่พี่ไดโนบอกชอบน้องรักเลย แต่ทีเนี้ยน้องรักเนี่ยเพิ่งจะอกหักมาใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าแฟนเก่าแอบไปจิ้นกับเพื่อนสนิทครับ ซึ่งผมก็เสียใจมากแล้วไม่อยากจะเปิดรักกับรักครั้งใหม่แล้ว จนมาเจอพี่ไดโนครับ
ครับ
พี่ไดโนจะเปิดใจกับรักยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นนิยายขายดี และอีกอย่างหนึ่งคือมันมีอาณาจักรของเขา มันมีทั้งหมดแบบสี่สายรหัสเป็นสัตว์ทุกตัวเลย นี่มีพี่ไดโน มีพี่เสือ พี่ฉลาม แล้วก็มีพี่หมีอีกตัวละครหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความน่ารักและกิมมิคตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเอาซีรีส์เรื่องนี้มา แล้วก็ในแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมี character ที่แตกต่างกันออกไป และมีความแบบว่าแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เช่นพี่ไดโนในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่ามุทะลุบอกความรักบอกความชอบคือบอกตรงๆ ส่วนตัวน้องรักเนี่ยก็จะมีความโก๊ะโก๊ะมีความแบบว่าไม่มั่นใจใดๆหรืออะไรก็ตามมันจะมีความน่ารักของน้องรักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกนิยายเรื่องนี้มาครับอ๋อความความยากง่ายเนาะก็คืออย่างแรกเลยเราคือมีการปรึกษากับทางสถาพรบุ๊กกับทางนักเขียนก่อนว่า character ของตัวนักแสดงเนี่ยอยากได้เป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มีการแบบอ่ะโอเค มีการแบบเรียกน้องที่มี character ที่เราแบบเฮ้ยมันตรงกับสิ่งที่เขาบีฟเรามานะ มาลองเวิร์กช็อปแล้วก็ลอง test ดู ซึ่งก็ได้มาตามที่อย่างที่เห็น ใช่ อย่างเช่นแบบว่าอย่างตัวของเปปเปอร์อย่างเงี้ยเราเองก็ก็แบบว่ามีน้องน้องที่อยู่ในสังกัดเราน้องไตเติ้ลที่เล่นลาปุยอย่างเงี้ยเป็น lead มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นี่เขาก็เป็นแบบว่ารุ่น lead รุ่นเดียวกันเลย เราก็เลยอ่ะเชื้อเชิญมาหรือตัวกล้องเองเนี่ยเราเคยเห็นเขาอะมีคนแชร์เขาใน Facebook เยอะมากๆตอนเขากินก๋วยจั๊บ แล้วก็แบบว่าคนแชร์กันว่อนเน็ตเลย หรือตอนที่เขากินกุ้งใน Twitter กินกุ้งเผาคนก็ดูเป็นล้านล้านวิวอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไหนลองมาดูซิว่ามันน่ารักแค่ไหนตัวน้องรักอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยเอามาลอง test ดูแล้วก็มาเวิร์กช็อปก็เวิร์กช็อปเป็นปีเลยครับกว่าที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้
ก็แปลกใหม่ครับผมนี่เป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้รับบทเป็นผู้กำกับเนาะแล้วปกติเราก็อยู่เบื้องเบื้องหน้ามาตลอดวันนี้ได้มารับหน้าที่เป็นเบื้องหลังแล้วครับดีใจครับได้เป็นประสบการณ์ที่ดีแน่แน่นอนครับผมเพราะว่าเออเราก็ใช้เราก็เล่นมา ค่อนข้างเยอะเหมือนกันระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันมีประสบการณ์หรือคำแนะนำดีๆในกองเนี่ยที่เราสามารถเอามาแชร์ ให้เพื่อนๆกับน้องๆได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาเป็นผู้กำกับเนี่ยเราได้เห็นภาพในมุมใน perspective ใหม่ในมุมที่มันกว้างขึ้น มันก็ช่วยในการแสดงตอนที่เรากลับไปเล่นเบื้องหน้าด้วย
ของผมนะครับจะมีความเป็นนุ่มนิ่มครับ มีความแบบเป็นน้องนิดหน่อย เฮ้ย น่ารักน่ารักน่ารักครับเอาเป็นว่าน่ารักแล้วกันครับ แล้วก็จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักครับ จนกระทั่งความรักได้พังทลายลง มีความคล้ายๆกันเหมือนกันครับ เพราะว่านุ่มนิ่มเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งเหมือนกันครับ
ครับตัวของพี่ไดโนเนี่ยผมว่าจะมีความคล้ายอยู่สามอย่างคือตัวไดโนเนี่ยมันจะมีคนเป็นให้ความสำคัญกับสามสิ่งก็คือคนที่รัก ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเนาะก็คือเหมือนตัวผมเองเลยที่ให้สิ่งให้สิ่งสำคัญกับสามสิ่งนี้เหมือนกันก็เลยแบบพอจะเข้า character ได้ง่ายอยู่แต่บางอย่างก็อาจจะต้องปรับบ้างเรื่องของการพูดพูดตรงๆเนาะคือไดโนเป็นคนพูดตรงส่วนผมเนี่ยก็โหกว่าจะพูดตรงๆดีคืออ้อมเยอะมาก ครับประมาณนี้ของพี่ไดโนครับ
ของตัวผมนะครับตัวเสือนะครับก็ตัวเสือนี่จะมี character ที่เป็นคนแข็งๆครับเป็นคนแบบนี่เป็นคนนุ่มนิ่มใช่ไหมเราเป็นคนแข็งๆแบบปากแข็งอะไรเงี้ยโอ้โห
โอ้ไม่ไม่
เจ็บ เป็นคนที่แบบเหมือนปากไม่ตรงกับกับใจอะไรเงี้ยปากแข็งแบบไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือคือเรารักเขามากๆแต่ว่าเราเข้าหาคนคนที่เรารักด้วยการที่เราแบบไปหยาบคายใส่เขาเนาะเป็นคนปากหมาง่ายๆครับผม
อืม
อืม
แต่พอในเส้นเส้นเรื่องนี้เราก็จะเป็นคน คือเราก็เป็นคนกวนตีนด้วยเราเป็นคนกวนเป็นคนเฮฮาสนุก
อืม
นี่เราก็จะเป็นคนแบบคอยขัดแข้งขัดขาเขาแต่เป็นในเชิงที่แบบคอยเชียร์เขาเป็นคนแบบกวนๆตัวพี่ไดโนซึ่งเป็น
อ่า อืม
เป็นพี่รหัสเราอะไรเงี้ยครับ ความเหมือนกับตัวผมผมคิดว่าจริงๆผมก็อาจจะเป็นคนเป็นคนกวนๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอเป็นใน part ที่สนุกเฮฮาอะไรเงี้ยเราก็เราก็ทำได้ครับเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเอา part หนึ่งของตัวเองเข้าไปใส่ด้วยครับ
ก็สำหรับผมนะฮะบทฉลามก็ จะเป็น roommate กับรักครับผมแล้วก็เป็นสายรหัสนี่ของพี่ไดโนแล้วก็พี่เสือนะฮะเป็นน้องรหัสพี่เสือซึ่งตัวผมเนี่ยจะมีความ ที่ขี้ง่วงดูขี้ง่วงอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็ดูซึมๆดูเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าตลอดตลอดเวลาเออแบบซึ่งมันก็ถามว่าคล้ายผมไหมมันก็คล้ายๆนะฮะมันก็ คล้ายบ้างไม่คล้ายบ้างเพราะว่าในบางมุมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ขี้ง่วงอ่ะเออถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็คือแบบจะหน้าบึ้งตึง อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ย อยู่กับพี่ๆน้องๆก็จะเออสนุกเฮฮาปาร์ตี้พูดมากหน่อยนะครับผมก็อันนี้ก็จะไม่เหมือนละ ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนๆนะครับผม ใช่
ตอนแรกก็ยังก็ยังก็ยังแบบงงอยู่ว่าใครวะเนี่ยที่แบบ <laughs> ที่แบบ จะมาเล่นกับเราเพราะว่าเหมือนผมผมยังไม่ได้สนิทกับเขามากครับเพราะว่าเหมือนเขาก็แบบจะเป็นบุคลิกที่แบบจริงจังนิดนึงหน้าเขาจะแบบเครียดๆเกี่ยวคิ้วคิ้วขมวดอยู่ตลอดตอนตอนที่ผมเจอเจอเขาครั้งแรกแต่พอเวลาเราได้ทำกิจกรรมด้วยกันแบบได้ไป outing อะไรด้วยกันแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ nice มากครับเป็นคนที่แบบว่าคอยแบบช่วยเหลือตลอดอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้สำหรับผมเหรอก็งงเหมือนกันว่าเด็กคนนี้คือใครแล้วพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เออมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแต่มันก็มีความน่ารักของของตัวน้องเนาะคือเราก็เห็นเห็นแบบเติบโตมาด้วยกันแล้วก็ นั่นแหละครับมันมันมันผมว่าเป็นความรู้สึกดีที่ที่ที่ได้เล่นเพราะว่ามันมันยากมากที่จะคือคนมีเป็นล้านอ่ะแล้วทำไมเราถึงได้เล่นกับคนคนนี้มันก็
ผมลิขิตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
อ้าว
ก็ด้วยความที่ผมเป็นเด็กใหม่เนอะเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ตอนแรกก็อาจจะแบบใช้เวลาในการปรับตัวสักนิดนึง แต่แบบว่าพอเริ่มปรับตัวได้แล้วเฮ้ยแบบ พี่ๆเขา nice มากเลยอะแล้วแบบว่าตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆก็คือแบบว่าพี่ๆก็พยายามเข้าหาผมเนอะแบบว่าเฮ้ยพยายามชวนคุยชวนนู่นชวนนี่ก็เฮ้ยรู้สึกมันอบอุ่น ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเฮ้ยสังกัดมันจะมีแบบ ความเป็นครอบครัวความความเป็นพี่น้องอะไรขนาดเนี้ยครับมันทำให้แบบเฮ้ยเราไม่เกรงเราไม่ อะไรเราความเครียดอย่างเงี้ยฮะมันจะน้อยลงนะครับเพราะว่ามันเหมือนอยู่กับพี่ๆน้องๆ ใช่มันรู้สึกสบายใจ ตอนแรกผมที่เข้ามาตอนแรกผมนึกว่าแบบต่างคนต่างอยู่ ได้งานก็มาไม่ได้งานก็ไปอะไรเงี้ยผมนึกว่าจะเป็นแนวนี้ แต่เฮ้ยไม่เลยนี่ ครอบครัวเลย
ส่วนตัวผมนะครับเอ่อผมสนุกนะที่ได้เจอพวกเขาสองคนแล้วก็รวมถึงน้องมอสด้วย คือตอนแรกที่จะเจอสองคนนี้เราเราเจอสองคนนี้ก่อนน้องมอสเนาะคือส่วนตัวแล้วเราเราเราชอบพี่เปอร์อยู่แล้วไงเราชอบเราชอบแกล้งเขา <laughs> เราชอบแกล้งเขา คือคือคือเขาแกล้งแล้วพอแกล้งเขาเขาจะแบบเขาจะจะมี reaction อะไรของเขาที่แบบว่าแบบ <laughs> อะไรเงี้ย
แปลกๆแปลกๆครับ
อืมส่วนส่วนส่วนกล้องคือ ผมอาจจะอาจจะไม่ค่อยได้แบบแกล้งเขามากเท่าไหร่เพราะว่าเขามักจะโดนคนอื่นโดน
แค่โดนแกล้งก็เหนื่อยแล้ว
เออเหนื่อยเขาเหนื่อยแล้วส่วนใหญ่ผมผมจะเป็นคนไปให้กำลังใจมากกว่า เพราะว่า เพราะว่าคือคือเขาเขาเป็นคนน่ารักตรงแบบว่าเขาเป็นคนซื่อๆด้วยครับแบบเขาตามคนอาจจะไม่ค่อยทัน แต่ว่าเขาเป็นคนที่ nice แล้วก็แบบจริงใจมากๆ รู้สึกว่าน้องคนนี้คือไม่มีพิษมีภัยพี่เปอร์ด้วยครับเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากๆ
ของผมเหรอผมว่า มันอาจจะไม่ได้แบบใช้เป็นความรักขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นความชอบที่แบบเหมือนก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะเวลาเราเจอใครที่แบบเดินมาแล้ว เรารู้สึกแบบชอบเขาครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่ก็ นั่นแหละมันมันอาจจะไม่ได้แบบรักขนาดนั้นแต่ก็ก็มีมีบ้างครับ
ของผมเหรอครับ แว็บเดียวที่เวลาแบบ สมมุติว่าแบบแค่แบบเดินสวนกันมันก็แบบว่า บางทีแบบเพลงรักแรกพบมันก็จะขึ้นมาแล้วเพราะว่า เออจริงๆ จริงเหรอ ไม่ใช่ อันนี้มันคือเรื่องจริงคือแบบว่าแบบ ด้วยตอนตอนที่ผมแบบอยู่ประมาณม สี่ ครับเวลาแบบเวลาแบบมีรุ่นพี่ที่เขาแบบสวยแบบสวยๆอะไรแบบเนี้ยคือแบบว่าแค่เขาเดินผ่านผมก็แบบใจฟูแล้วครับ
เดี๋ยวลมกลายเป็นล่มแรกพบ
อ๋อ ของของดิฉันก็ก็เชื่อในรักแรกพบค่ะเพราะว่าเวลาเราไปนะไม่ว่าจะเป็นสามดื่มสี่ดื่มห้าดื่มแล้วก็เรียกลงมาแรกพบ
อันนั้นไม่ใช่รัก
อ้าวมันก็แรกพบเหมือนกันก็คือแบบอุ๊ยดื่ม แรกพบ อุ๊ยอุ๊ยรักแรกซับ มุกมีมุกมาวันนี้รักแรกซับเออฮามากเลยรักแรกซับ เชื่อครับเพราะว่าเราเองเราแบบเรารู้สึกว่าความว่า Love at first sight มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนที่คุณกะก้องเขาพูดเลยเราอาจจะเจอเฮ้ยซื้อส้มตำหน้าปากซอยอาจจะแบบมองตาปุ๊บเอ๊ะเราแบบหยิบปลาดุกย่างพร้อมกันอะไรอย่างนี้มันเป็นไปได้หมดดังนั้นปุ๊บเราเชื่อว่าความรู้สึกของการที่มีคำว่ารักแรกพบเพลงวิ่งวิ่งวิ่งในหัวเนี่ยต้องเกิดขึ้นแน่นอนใช่เพลงรักแรกพบต้องเกิดขึ้นก่อนเพลงบัวลอยแน่นอน
ครับอ๋ออ๋อของผมผมก็เชื่อครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ ชอบชอบเชื่อและศึกษาในทางพุทธศาสนาครับผม ผมรู้สึกว่าทุกคนมีมีกรรมเนาะกรรมมันคือการกระทำทุกคนแต่ชาติปางก่อนมันต้องมีบางอย่างร่วมร่วมกันมาแล้วตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผมรู้สึกว่าความรักของคุณแม่คือรักแรกพบที่มีให้ผม แน่นอนมันทำให้ผมได้ซึมซับความความรักนี้มาตั้งแต่แรกเกิดเลยทำให้ผมเชื่ออย่างสุดใจเลยครับ
ผมก็เชื่อครับผมผมผมเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าเราเจอใครสักคนที่เราแบบว่าเราเราเห็นปุ๊บเราคือคนนั้นคือคนที่ใช่ผมเป็นคนแบบนั้นครับใช่ซึ่งซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอครับผม
สำหรับผมนะถ้าเกิดตัดเรื่องพ่อแม่ออกไปนะ ก็ <laughs> ถ้าเกิดตัดเรื่องพ่อแม่ออกไปเป็นแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ารักแรกพบเอาจริงๆผมรู้สึกไม่เชื่อ ผมรู้สึกว่าการที่แบบเราเจอใครสักคนน่ะแล้วมันรักเลยมันรู้สึกว่ามันยังเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นแบบความชอบความคลั่งไคล้ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่าผมว่ามันน่าจะเป็นแนวนั้นมากกว่ามันน่าจะไม่ถึงขั้นที่แบบรักเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเดินผ่านกันปุ๊บมีลมพัดมาฟู่ผมปลิวมีจริงหรืออย่างเงี้ยผมน่าจะเป็นไป
เนี่ยคติเคยโดนมิจฉาชีพหลอกแน่
<laughs> รักแรกซับอีกแล้วรักแรกซับ
ครับก็โอเคไม่เชื่อครับผม
ครับ
ผมก็ต้องเดินออกแบบรักอยู่แล้วครับเพราะว่าความสัมพันธ์มัน toxic เราก็ต้องคิดว่าเราเราเราอย่าไปยุ่งดีกว่า
จริงๆผมว่าแอบดีใจนะคือเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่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 เหมือนคนอื่นเนาะคือคนอื่นอาจจะแบบมีอารมณ์โมโหแต่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ที่เขาได้ออกจากชีวิตผมไปผมว่า มันมันคือถ้ามันมันอยู่ด้วยกันต่อมันก็จะอยู่สุดท้ายเขาก็จะหักหลังเราอยู่ดีผมว่าสู้ให้เขา ไปเจอคนอื่นดีกว่าผมว่าก็ก็แอบดีใจครับที่ที่เขาได้ไปเจอคนอื่น
อ่าสำหรับผมนะฮะก็มีทั้งดีใจแล้วก็เสียใจ นะฮะก็คือเสียใจเพราะว่ามันแบบเนี่ยเรารักเขาอะแต่เขาทำอย่างนี้กับเราอะมันก็เออเสียใจใครก็เสียใจแหละแต่ก็ดีใจเหมือนกันเหมือนพี่เปอร์เลยก็คือแบบว่าเราเจอคนอย่างเงี้ย ดีใจเถอะที่แบบว่าเราได้เลิกกับเขาอะปล่อยเขาไปเถอะถ้าเกิดแบบว่า เขาไปคบกับคนอื่นอะยังไงเขาก็ต้องทำแบบเนี้ยกับคนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ดีอะมันก็จะเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยของเขาไปอะเพราะฉะนั้นคนอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งดีใจซะดีใจดีใจครับผม
เออมันก็อาจจะรู้สึกดีมากถ้าเขาเผยตัวตนที่แท้จริงให้เรากับเราโดยที่เรายังมีเวลากับเขาแต่แค่เพียงแบบสั้นๆนะครับคือเหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ไปไกลแต่ถ้าเขาเกิดเป็นคนที่แบบสนิทใจกับเรามากๆแล้วแบบอยู่กับเขาคนนี้มาแบบโอ้โหห้าปีสิบปีแบบเขาคือแบบเหมือนเป็น best friend หรือเป็นอะไรของเราเนี่ยผมว่าถ้าเจอแบบนั้นขึ้นมาคือ น่าจะเสียใจแบบ ถึงขั้นแบบหนักมากๆ
ไม่ไม่เสียใจมากเพราะว่าผมรู้แล้วว่าความรักใดๆไม่เท่าความรักของคุณแม่
ตลกอ่ะวันเนี้ย
ผม
ยังไงต่อ
ผมรู้สึกว่า ยังไงก็ยังมีครอบครัวยังมีคุณแม่ที่รักผมครับไม่เป็นไร
โอ้ย น้ำตาไหลแล้วแม่น้ำตาไหลแล้วล่าสุดส่วนของอีฉันจะต้องเปิดเพลง เอ็ม วี มาเลยเพลงปานธนพรต้องขึ้น มันต้องมีเพลงแบบ
หนุ่มบ่าวสาวปานอะ
บ้าเหรอ บาปกรรมมันมีไม่ช้าเดี๋ยวฉันก็ต้องจิกหัวเข้ามาแบบตบตบอ่าใช่เลิศไหมเลิศเลยใช่ค่ะ
สายอ้อนดีกว่าของผมเป็นสายอ้อนๆค่อยๆแบบ ค่อยๆค่อยๆคุยค่อยๆแบบ skinship ไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ได้แบบพุ่งตรงเหมือนพี่ไดโนขนาดนั้น ครับนะสายอ้อนใช่ไหมครับ เอ้ย นึกว่าจะหยิบไมค์ไม่นึกว่าจะหยิบไมค์
อะไรกันเนี่ย
นึกว่าจะหยิบไมค์ไม่ตั้งตัวเอาเอาไมค์เอาไมค์ไป
ตอนเย็นเร็วมากด้วยตอนเช้าไม่ขึ้น
ให้ไมค์ ให้ไมค์ จะให้ไมค์
ครับผม
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ผมก็เป็นสายที่รับไว้ดีกว่า
สายอ่อยแต่อ่อยอ่อยมานานแล้วนี่อ่อยมาเป็นแรมปีแล้วไม่เห็นจะได้สักทีอ่อยไปเรื่อยๆไม่กูอ่อยนานแล้วกูไม่เคยได้เลยไงเดี๋ยวจะเป็นลุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็นสายลุกไปพี่ไดโนบ้าง <laughs> รับรองชอบก็บอกชอบอ่ามาเลยอย่างเงี้ย
ผมสายสายจีบครับผม
เออด้วยสายแม่อีก
ใช่แต่แต่ว่าผมเวลาผมจะทำอะไรผมปรึกษาคุณแม่ก่อน ว่าเอ้ยต้องให้บอกก่อนว่าคนคนนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณแม่แบบว่าพูดอะไรผมจะเชื่อครับ
อุ่นใดๆ
เป็นเป็นเป็นฝ่ายอ่อยอะครับ
เฮ้ยอ
ชอบ่ชอบ
อยยังไงอ่อยยังไง
คือเราเราเราทำให้เขารู้ว่าเราสนใจเขานะแล้วก็
ไหน ร้อย
คือเราก็อาจจะแบบเหมือนมองมองตาเงี้ยมองรู้ว่าเราสนใจ
อุ้ยไหนมองผ่านเลนมาผ่านเลนกล้อง สมมติกล้องนี่เป็นผู้หญิงนะเว้ยผู้หญิงเป็นคนที่เราชอบไง มันดูหื่นๆนะคะ
คือคือเราทำให้เขารู้ไงว่าเราเราสนใจเขานะแล้วเขาก็จะเหมือนเหมือนเดินเดินเข้ามาหาเราแบบว่า
อ๋อโอเค
เดินเดินเข้ามาแบบไม่ใช่เป็นฝ่ายรุกแต่ว่า
เขาเดินเข้ามาเดี๋ยวเขาเขาหรือผัวเขาเดินเข้ามาแล้วนี้
แบบเนียนๆอ่ะ ว่าผัวเขาเดินเข้ามาบอก มึง มึงมองหน้าเมียกูทำไมฮะ
ก็ถ้าเกิดเป็นผมในสมัยก่อนก็อาจจะเป็นสายจีบเข้าไปแต่อันนี้ก็เออตั้งรับรอดีกว่าเหนื่อยแล้ว
เออนิสัยรับ
ถึงจุดอิ่มตัวแล้วก่อนบริษัทยุคไดโนเสาร์ ใช่ยุคหินอะไรอย่างนี้
ของผมก็มองกล้องเป็นกระต่ายแล้วกันนะแบบน่ารักดีน่ารักเหมือนในซีรีส์ครับ
ของผมมองพี่นุกเป็นปลาหมึกครับ เพราะว่า เอ้ยใช่ใช่ปลาหมึกหรือเปล่าที่มันที่มันแบบผสมพันธุ์ได้สองเพศอะ
ไส้เดือนค่ะ
เอาไส้เดือนเนาะเป็นไส้เดือนแล้วกันครับ
เดือนอะไร เออ
ที่ผสมพันธุ์ได้สองเพศ
ส่วนต้นน้ำให้เป็นจิ้งจกละกันเพราะว่าเขาสามารถกลายร่างกายพันธุ์ได้หลายอย่างคือแบบว่าอยู่กับตรงไหนเขาสามารถเนียนได้กับทุกที่เขาอยู่ในสังกัดนี้เขาทำทุกอย่างแล้วนะจ๊ะเป็นนักแสดงแล้วเป็นผู้กำกับแล้ว
อืม
acting coach แล้วร้องเพลงแล้ว หลายอย่างมากเดี๋ยวต่อไปคนขับรถแล้วเขาก็ต้องทำทุกอย่าง
ให้ออมเป็นกิ้งก่าครับไม่เหมือนเหมือนหน้ามันเหลือนแรงโก้เฉย การ์ตูนเหมือนไหมเหมือนไหม เดี๋ยวแรก confirm
ของผมครับมองมอสเป็นเอ่อไอตัวตัวสล็อตใช่ไหมเออ คือผมผมรู้สึกว่าเขาเวลาเขาอยู่เขาเขาจะมีแบบ เขาจะแบบนิ่งๆแล้วเวลาทำอะไรเดินอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือน character เขาแบบ นิ่งๆช้าๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเขาเหมือนมากๆ
พี่เปปเปอร์นะฮะผมรู้สึกว่าเขาเหมือนหมาโกลเด้นผมว่าหน้าเขาเหมือนโกลเด้นนะแบบหน้าแบบดูน่ารักอะตะมูตะมีอะแค่นั้นเลยไม่มีเหตุผลอื่นเลย พี่ออมเป็นสายคึกแล้วกันสายคึกในกองถ่ายไม่รู้ดิแบบอยู่ในกองถ่ายเขาดูคึกคึกอะ ดูคึกคึกดูไม่เหนื่อยอะมันดูแบบสามารถเพิ่ม energy ให้แบบกับทุกคนได้อะเอองั้นผมขอให้เขาเป็นสายคึกแล้วกัน
คือพอในกองเขาเขาเป็นเขาเป็นผู้กำกับไงซึ่งซึ่งมันจะเป็นอีก อีก character หนึ่งละที่เขาแบบตอนอยู่ในกองซึ่งเราเห็นเขาในมุมที่ค่อนข้าง จริงจังหน่อยเป็นผู้สอนละกันคือเขาพร้อมที่จะแบบว่าเราเห็นเราเห็นเขาเป็นแบบคนที่เป็นปรมาจารย์อะไรเงี้ย
พี่นุกใช่ไหมเป็นตัวตึงด้าน หลังตึงครับผมไม่รู้เวลาไปถ่ายเชียงใหม่ทุกรอบเลยพี่นุกก็จะไปร้านนวดร้านหนึ่งไปตลอดเลยไม่รู้ตึงอะไรนักหนานวดทั้งวันนวดทีสองสามชั่วโมง แล้วไปแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ไปอีกเนี่ยผมว่านั่นแหละต้องหลังตึงจริงๆ
ส่วนคุณกะก้องนะเป็นสายแดกค่ะสายกินค่ะเพราะว่าคุณก้องเนี่ยเขาเป็นคนชอบกินมากเขากินจุบกินจิบมากเวลากินข้าวก่อนเนี่ยเขาต้องกินขนมหวานแล้วเขาเป็นคนที่แบบกินกับน้อยๆติ่งข้าวเยอะๆเป็นคนกินข้าวเป็นกิโลกิโล ล่าสุดแฟนคลับจะซื้อข้าวสารมาให้แล้ว เป็นสาย เคยซื้อมาแล้วด้วย เป็นภาระดิฉันที่ต้องถือข้าวสารกลับบ้านให้นาง แล้วนางก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ชอบอ๋อเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆเนี้ยมันไม่มีแฟนคลับเนาะ เป็นคนขโมย food support ของคนอื่น เพราะว่า food support มันเยอะมากๆ แล้วเขาเนี่ยก็แบบว่าพอได้ food support ของคนอื่น เขาก็แบบว่าเฮ้ยมีแฟนคลับมาแบบมาเขามาเก็บเนาะเก็บ food support นางก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมแบบว่าเอาไปเขาบอกเอาถุงไหมไม่เป็นไรพี่สักพักหนึ่งหายไปไปขอปั๊มไปบ้างไปเอาถุงดำจ้าไปเอาถุงดำมาเก็บ food support แล้วเอาไปกินที่บ้าน แล้วคุณแท็กซี่แท็กซี่ก็บอกว่ามีเงินจ่ายไหมอ๋อไม่มีเงินจ่ายงั้นพี่หิวข้าวไหมครับเอาของ food support ไปให้เขาเขาเอาด้วย คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าเป็นสายกินค่ะ แต่ตอนนี้คือแก้มยุยแล้วค่ะ
สำหรับพี่เปอร์ผมให้เป็นสายดีดครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาแบบเขาอยู่ในกองถ่ายเขาจะแบบเฮ้ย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 แบบอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยอะไรแบบนี้ตลอดตลอดเวลาครับแบบทำให้พี่เปอร์เขาอาจจะมีแบบ energy มากขึ้นในกองถ่ายครับ
เป็นคนง่วงๆซึนๆเหมือนเหมือนที่เป็นสล็อตแหละก็ยังดูแบบ ช้าๆอืดๆแต่บางทีหมายถึงว่าหมายถึงแบบช้าๆแบบอืดๆอะไรเงี้ยแต่บางทีก็แบบจะดีดขึ้นมาเออประมาณนี้
ฝากซีรีส์ไดโนเสาร์รักด้วยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ครับ แล้วก็แอป iQIYI เวอร์ชัน uncut นะครับ เวลาห้าทุ่มสิบห้าครับ และอีกช่องทางหนึ่งของเรานะครับ ช่องทาง Ultimate Tube YouTube Official ครับ ฝากติดตามด้วยครับ เย้
และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน บี สาม และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower หนึ่งขวด แถมฟรีถุง refill ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ